ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะ
หัวหิน
จะมาทำอะไรกันคะวันนี้
มาเที่ยว มาเที่ยว
ไม่ใช่เราจะมากิน
โอเคงั้นไปกินเลย
โอเค go นี่ซื้อไข่ปิ้งมาให้ มื้อแรกที่หัวหินค่ะไข่ปิ้ง
เจนเจนตลาดโต้รุ่งอยู่แถวนี้เปล่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเพื่อนๆนี่
ตลาดฉัตรศิลาใช่ไหม ดูไปดูไปดูไป
แล้วก็เราเจอร้านหนึ่งน่านั่งน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกิน นี่จ้าป้ายนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปกินร้านนี้กัน เราก็ผ่อนหย่อนใจกันแล้วคราวนี้เราจะไปหย่อนท้องและหนักท้องกันนะคะ
ไปกิน หอยแครงหอยแมงภู่หอยแครงหอยแมงภู่สดจากทะเลหัวหิน ราคาไม่แพงเลยค่ะ
Where you from?
Thailand.
แล้วก็ช็อปชิมเที่ยวกันทั่วหัวหินแล้วเนาะ
ใช่เหนื่อยมากๆ แล้วก็จะเห็นได้ว่าหลักๆเนี่ยเรากินใช่ไหม
ใช่
วันนี้เรามาในธีมแบบทางเดินอาหาร
ที่นี่หัวหินชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ
บ๊ายบาย